สวัสดีนะคะ พี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทย พี่น้องอาหารเช้ายายไทยไทยก็สำเร็จรุ่ร่วงแล้วนะคะไปะเดี๋ยวเราจะไปกินกันพี่น้อง แถมแถมแถมอุ้ยกำลังหอมห่วยห่วยพี่น้องจ๋า หอม นี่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  หอมห่วยห่วยหอมห่วยห่วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินกันค่ะ ข้าวร้อนๆไข่น้ำ หอมหอมนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินในห้องที่อบอุ่น เย็นๆนะคะ เปิดประตูค่ะ ไปค่ะนะคะนี่ค่ะโอ้โหข้าวร้อนๆพี่น้องจ๋า มาเด้อมาเด้อ แซ่บๆกับยายไทยๆนะคะ ขอความกรุณาเปิดห้องให้หน่อยค่ะ <laughs> คุณตานอนหลับอยู่พี่น้อง โอเคนะคะ เดี๋ยวมากินกันเนอะกับยายไทยไทย สวัสดีค่ะ